สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มันนี้ก็ตัดเรียนอีกแล้ว เทื่อที่สองพี่น้อง ครั้งที่สอง ตัดเรียน <laughs> เพิ่งสิเอาเจ๊ขายเรียนเขาอีกนี่ กับยูทูบเบอร์ <laughs> เจ๊ขายเรียนนี่เดินตาม <laughs> อันนี้เจ๊ขายเรียน อันนั้นคนซื้อเรียน <laughs> เทื่อที่สองพี่น้อง เทื่อที่สอง ตัดเทื่อที่สอง สวนที่น้ำตกเด้อพี่น้อง ต้นนี้ได้สามลูก <laughs> วันนี้ได้สามลูกวันนี้ พาพี่น้องชมสวนก่อนพี่น้องเอ้ย พ่อค้าเข้ามาตัดเรียนอีกแล้วพี่น้อง สวนที่น้ำตก ตัดอีกแล้ว ขายอีกแล้ว เทื่อที่สอง หรือว่าครั้งที่สองเนาะพี่น้อง <coughs> ครั้งที่สองเด้อพี่น้อง วันนี้ครั้งที่สอง ครั้งที่สอง ในลูกทุเรียนก็ได้เบิ่ง เห็นบ่พี่น้อง ครั้งที่สอง ตอนขายบ่ยากพี่น้อง ไอ้เพิ่นจัดการเอง ตัดเอง รับเอง ตัดเอง รับเอง นู่น ดังเต็ม เฮามีแต่คนไปกองไว้พี่น้องเอ้ย คนทำคือมีแต่คนไปกองไว้ เพิ่นจัดการเองเนาะ คนซื้อเพิ่นจัดการเอง แต่มันก็ดังปุ๊กปุ๊กปุ๊กไปเลยนะเนาะ
ร้องทำไมแล้วเนาะ ตัวเล็กร้องทำไมเนาะ
เดี๋ยวค่อยกลับ ช้อนมาค่อยกลับ
ตามพ่อมันนะ
นั่นแหละ
ร้องมา ปีนี้สองแถวปีใช่ไหม สองแถวปีใช่ไหม
นั่นแหละ
เดี๋ยว